เงินในบัญชีของพี่สาวผมตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่ครับพี่เขย
โซ่ถามแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
พี่เขยโอนเงินทั้งหมดมาให้ผมเลยนะครับ ผมจะเอาไปเปิดร้านอาหารใหม่ ตอนนี้ ผมไม่อยากเป็นพนักงานให้กับพี่เขยกับพี่สาวแล้วล่ะ
อ๋อ ได้สิ สาวเมื่อไหร่ล่ะพี่จะโอนให้สามหมื่นนะ
อะไรนะครับแค่สามหมื่นเองเหรอ จะเอาไปทำอะไรได้พี่เขย คุยกับพี่เขยนี่มันเหนื่อยมากเลยนะ พี่สาวผมอยู่ไหน ผมจะไปคุยกับพี่สาวผม นับวันนี้ พี่เขย ยิ่งขี้งกไปใหญ่แล้วนะ
โซ่ จะไปหาใครก็ไม่มีประโยชน์ เงินนี้ไม่มีใครสามารถช่วยได้หรอก
พี่เคยพูดอะไรของพี่เนี่ย ผมเป็นน้องชายแท้ๆของพี่อิงฟ้านะ อ๋อ หรือว่าพี่เขยเองต่างหาก ที่ไม่อยากให้เงินผมยืม
นี่โซ่ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากให้หรอกนะ แต่เองมาขอยืมเงินพวกพี่หลายครั้งแล้ว ขอยืมเงินไปลงทุนแต่ก็โดนหลอกมาโดยตลอด ไม่เคยเห็นประสบความสำเร็จเลย
พี่เขย ให้ผมยืมรอบนี้ ผมรับรองว่าผมต้องสำเร็จแน่ๆ
แล้วพี่จะเชื่อใจได้ไงอ่ะ
งั้นผมไม่อ้อมค้อมแล้วนะ งั้นเอาแบบนี้ พี่โยเอาอาหารอร่อยๆที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ของร้านพี่เนี่ย ไปลงให้ที่ร้านผม แบบนี้โอเคไหมครับ
ได้สิ แล้วว่าแต่ร้านโซ่อยู่ไหนอะ
โหพี่เขย ที่ผมวิ่งมาหาพี่เขยตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมายืมเงินเนี่ย ก็เพื่อที่จะเอาไปสร้างร้านอาหารนี่แหละ นะเอามาให้ผมยืมก่อน
อ๋อ พี่เข้าใจละ ที่เองมายืมเงินพี่เพื่อที่จะไปทำร้าน แล้วก็เอาอาหารในร้านพี่ทั้งหมด เอาไปอยู่ในร้านเองด้วย
ใช่แล้วครับ แล้วก็เอากลุ่มฐานลูกค้าของร้านพี่อะ มารวมด้วยกันทั้งสองร้าน แบบนี้ ร้านของผมก็จะได้ปังปังปัง เหมือนพี่ไงครับ
เป็นความคิดที่ดีเลยนะโซ่
เห็นไหมผมว่าละ ความคิดเห็นของผมตรงนี้ พี่เขยกับพี่สาวต้องเห็นด้วยแน่นอน
เออโซ่เมื่อคืนนี้นอนเป็นยังไงบ้าง
ถามทำไมอะพี่เขย ผมจะเปิดร้านทั้งทีผมก็ต้องคิดมากสิวางแผนนู่นวางแผนนี่เครียดจนนอนไม่หลับทั้งคืนเลยอะ
ก็แสดงว่าพักผ่อนยังไม่เพียงพอสินะ งั้นกลับไปนอนก่อนไหม พี่ให้ลางานได้หนึ่งวัน ตื่นขึ้นมาจะได้คิดอะไรออก แล้วเอาความคิดดีๆเมื่อกี้ไปใช้ที่อื่นซะนะ
นี่พี่เขยพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
โซ่ หลายปีที่ผ่านมา เองมาขอเงินพี่สาว อ้างว่าจะไปทำธุรกิจนู่นธุรกิจนี่ แต่พี่ไม่เคยเห็นประสบความสำเร็จเลย เงินที่เอาไปลงทุนก็เป็นเงินของพี่สาวแกนะ เดี๋ยวนี้ถ้าจะเกินไปแล้วนะโซ่ ขอเงินพี่สาวใช้ ขอเงินไปลงทุน ขอให้ไปซื้อรถให้ และมาวันนี้ ยังจะมาขอที่ทำมาหากินหลักของพี่สาว นี่โซ่ ต่อไปเนี่ยถ้าเองจะมาขออะไรพี่เขยคนนี้ขอปฏิเสธนะ
นี่พี่เขย พี่พูดอะไรลงไปเนี่ย ผมจะไปฟ้องพี่อิงฟ้า ว่าพี่ไม่เคยเห็นผม เป็นคนในครอบครัว และพี่ พยายามขัดขวางไม่ให้พี่อิงฟ้ามาช่วยเหลือผม พี่เขยนี่เห็นแก่ตัวมากเลยนะ ต่อจากนี้ไป ผมจะไม่นับพี่เป็นพี่เขยผมอีก ถอยไปเลยนะ ผมจะไปหาพี่สาวผมถอยไป
พอได้แล้ว หุบปากของแกซะ
พี่อิงฟ้าครับ คือว่า
หยุดได้แล้ว นี่โซ กี่ร้อยกี่พันครั้งแล้วที่พี่เขยของแกขอร้องให้ฉันช่วยเหลือแกมาโดยตลอด มีแต่ฉันเนี่ยแหละที่ไม่อยากจะช่วย แต่เขาก็ขอให้ฉันช่วยเพราะเห็นว่าแกเป็นน้องชายแท้ๆของฉัน แต่มาวันนี้เขากลับปฏิเสธแกเพียงครั้งเดียวแต่ว่าแกดันลืมความดีครั้งก่อนๆเลยเหรอ
แต่ว่าพี่อิงฟ้าครับ
ไม่ต้องพูด โซ่ ฉันจะไล่แกออกแกออกไปจากร้านฉันเลยนะไม่ต้องมาทำงานที่ร้านฉันอีก
พี่อิงฟ้า กับไอ้แค่เรื่องแค่นี้ พี่อิงฟ้าถึงกับต้องไล่ผมออกเลยเหรอครับ
ก็เออนะสิ ออกไปได้แล้ว
ได้ พี่สองคนจำเอาไว้เลยนะ ถ้าวันไหนที่ผมได้ดี ผมจะไม่เห็นแก่หน้าทั้งสองคนเลย
พี่โอ ไม่ต้องมาห้ามฉันเลยนะ เราปล่อยให้เขาไปเติบโตเจอสังคมใหม่ๆ เขาจะได้รู้คุณค่าของเงิน เราปล่อยให้เขาโตแล้วเรียนรู้ด้วยตัวเองเถอะนะ